สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดียามบ่ายค่ะบ่ายวันศุกร์นะคะสวัสดีจ้าชูศรี ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณช่วงบ่ายสวัสดีช่วงบ่ายค่ะวันนี้อากาศร้อนค่ะอากาศร้อน วันนี้อากาศร้อนเด้อค่ะพิกัดที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ขอบคุณมากจ้า วันนี้ อากาศร้อนๆว่างๆก็เลยทักทายเพื่อนๆสักหน่อยจ้า ไม่นานจ้าไม่นานขอบคุณมากๆนะคะ เอ เค สวัสดีจ้า เอ เค สวัสดียามบ่ายเด้อค่ะ วันนี้อากาศไม่หนาวไม่เย็น ลมกำลังพัดกำลังพัด พี่ชูศรีค่ะ เอ เค ทักทายชูศรีนะคะ สวัสดีจ้าป้าชนะ สวัสดีจ้าป้าชนะ สวัสดีนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟค่ะ เอ เค เขาว่าต้นอันเนี้ยอยู่ทางใต้มามันเยอะ เอ เค รู้จักไหมว่าเป็นต้นอะไรแม่นิวสวัสดีจ้าแม่นิววิทางเหนือก็หลายเพิ่นว่า อยู่ทางเหนือภาคเหนือก็เยอะเนี่ยเป็นแม่นิวรู้จักไหมว่าต้นอะไร พรพรสวัสดีจ้าพรพร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ต้นปุดนานเห็นไหม <laughs> ประดมพยายาม search หาอยู่ในใน Google เขาบอกว่าชื่อต้นปุดปุดนาปุดขน เออใช่ใช่เนี่ยมันมีอยู่กอหนึ่งมีต้นหนึ่งมันเป็นกอคล้ายๆกอกอข่าต้นข่าได้แหละ แต่ประดมไม่รู้จักชื่อ เป็นกอบอกใหญ่เลย เนี่ยอยู่ข้างรั้วเนี่ย ก็เลย ตัดมาใส่แจกันไว้เผื่อจะถามเพื่อนๆว่ามันชื่ออะไรกันแน่ สุกสีแดงลูกปุดเออใช่ไหมเคยกินไหมคะหน่อมันจะเป็นหน่อคล้ายๆหน่อข่า เนี่ยกำลังถามเพื่อนๆแม่นิว กำลังถามเพื่อนๆเนี่ยว่ามันเป็นต้นอะไรกันแน่ แต่ไปดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าต้นปุด ปุดนาปุดขนเนี่ยเนี่ย นี่ค่ะ แต่ดอกมันไม่มีมันเป็นผลหมดแล้วก็ยังไม่เป็นดอก หน่อของมันแกงไตปลาอร่อยเนี่ยเขาบอกว่าภาคใต้เยอะภาคเหนือก็เยอะนะ ข้าวแช่สวัสดีค่ะข้าวแช่ ขอบคุณนะคะเนี่ยกำลังถามเพื่อนๆอยู่ อันนี้ผล ปีที่แล้วประดมก็ทำเนี่ยต้นอันนี้แหละ สนีสวัสดีจ้าสนีขอบคุณนะคะ กำลังเอามาถามกันเนี่ยเพราะว่าประดมสงสัยว่ามันต้นอะไรกันแน่ เนี่ยแต่ดูในใน อินเทอร์เน็ตนะใน Google ปีที่แล้วมันบอกว่าชื่อ ชื่อหมักหนิงหนิงหรือเมงนี่แหละต้นเมง เมงใหญ่เมงน้อย ทีนี้ปีนี้จะทำคลิปอีกเห็นเห็นผลมันเยอะแต่นะ เห็นลูกมันเยอะ ก็เลยไปดูใน Google มันบอกว่า ต้นปุดนา ปุดนาหรือปุดขนนี่แหละนี่ค่ะ สรุปแล้วมันก็ชื่อต้นปุดเนาะเอเค เขาบอกว่าแถวภาคใต้ภาคเหนือนี่มันเยอะ ส่วนมากมันจะเกิดในป่า อันนี้เขาบอกว่าเอาไปตากแห้ง แล้วก็เอาไปปั่น เป็นสมุนไพรได้เขาว่า เนี่ย เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรเลย ก็เลยสงสัยว่ามันต้นอะไรกันแน่ มัน มันตระกูลเดียวกับต้นข่าต้นขิงเสน่ห์ ต้นตระกูลกล้วยเหรอโอ้เหรอคะเคยกินไหมเสน่ห์เคยกินไหมทั้งนั้นน่ะ ป้าชนารู้จักไหมต้นอันเนี้ย มันมีกลิ่นหอมเขาบอกว่า ใบมันเขาบอกว่าเคยที่ร้านที่อบสมุนไพรน่ะ ชอบเอาไปทำสมุนไพร เนี่ยค่ะ หอม มีกลิ่นหอมหอม หน่อมันคงอร่อยแน่เลย หน่อมันเขาบอกว่า เอาไปแกงไตปลาใช่ไหมเอเค พานพรเคยกินเนาะ เนี่ยหน่อมันคล้ายๆหน่อข่า เอาไปลวกจิ้มแจ่วเขาบอกแซ่บ สวัสดีค่ะป้าชนาขาจากข้าวแช่นะคะ ต้นปุดเคยเห็นแต่ไม่เคยกิน นั่นแหละเดี๋ยวประดมจะลองกินอยู่ป้าชนา นี่แหละคือต้นปุด ปุดนาหรือปุดขนเขาว่าแต่ผลมันเขาไม่นิยมกินมันเป็นขน โอ้เอเคเคยกิน โอ้จ้าจ้าพระแช่ไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ <laughs> บางทีก็พิมพ์ไม่ทัน สวัสดีค่ะคุณปฐมพร สวัสดีค่ะคุณพรานพรจาก ลาล่านะคะปฐมพรสวัสดีครับจากป้าชนา กาซ่ากาซ่า สวัสดีจ้ากาซ่า เนี่ยมาดูต้นปุด ผลปุดจากกาซ่า แม่น้องท็อปจาก คุณปฐมพรนะคะ น้องกาซ่าสวัสดีค่ะจากป้าชนาพรพร สวัสดีจ้าคุณปฐมพรจากพรพรนะคะคุณกาซ่าสวัสดีจ้าจากแม่นิวจ้า น้องกาซ่าจากพรพรจ้าสวัสดีครับเอเคจากคุณปฐมพรนะคะ สวัสดีค่ะกาซ่าจากลาล่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณพรพรจากกาซ่านะคะ คุณพรพรสวัสดีครับจากปฐมพร กาซ่าสวัสดีครับจากคุณเสน่ห์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเสน่ห์จากลาล่าค่ะ นี่ค่ะให้ดูใกล้ๆเลย แม่นิวสวัสดีครับจากคุณปฐมพรนะคะ ต้นปุดผลปุดค่ะผลปุด แล้วผลมันเขาทำอะไรกินเอเค พานพร เนี่ยได้ค่ะกาซ่านี่ผล ผลปุด ต้นปุดมันจะคล้ายๆต้น ต้นข่า กาซ่าสวัสดีครับจากคุณปฐมพรค่ะนอคาเหมือนนอคานะกาซ่า นอเขามาเอามาลวกจิ้มแจ่วเนี่ยพันพรบอกว่าเอาไปทำอ่า ทำแกงไตปลาอร่อยพันพรว่า เห็นก็จะทานเลยหรือ <laughs> คุณเสน่ห์ เห็นก็จะทานเลยหรือไง <laughs> น้องเก๋น้องเก๋สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีจ้าเก๋เศรษฐี ท่านเศรษฐีน้องเศรษฐีสวัสดีจ้าขอบคุณนะคะ ลูกสวยลูกสวย เศรษฐีจากเอเคนะคะน้องดาน้องดา สวัสดีจ้าน้องดา นี่เนี่ยพี่นี่พี่เนพี่เนพี่เนจากเศรษฐีจ้าพี่เก๋จากเอเคนะคะน้องเก๋สวัสดีค่ะจากป้าชนะ คุณเก๋จากกาซาค่ะน้องดาน้องทีสวัสดีค่ะ คุณกาซาจากน้องเก๋นะคะ น้องเก๋เนี่ยเนี่ยมาเอาไปทำกับข้าวหน่อยน้องเก๋ เนี่ย หน่อมันพานพรบอกว่าเอาไปแกงไตปลาอร่อย หน่อปุดค่ะหน่อปุดต้นปุดค่ะต้นปุด ต้นปุด แต่ผลมันเขาไม่นิยมกิน พี่ดาจาก เอ เค นะคะ พี่ปฐมพรจากน้องดาค่ะ พี่นักร้องจากเศรษฐีนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสิบสามไลค์สิบสาม love ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจจ้า วันนี้เอาผลปุดมาให้ดูได้ชื่อแล้ว แล้วก็ชื่อ ลูกมิง ลูกมิง ลูกนิง ลูกมิง เขาเรียกไหมพานพรเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่า เนี่ย หน่อต้นก็คล้ายๆต้นข่า หน่อก็เหมือนหน่อข่า แต่กลิ่นมันหอม หอมกว่าข่า กลิ่นแรงกว่าข่าอีก กลิ่นแรงกว่า คิดว่าน่าจะอร่อยเนี่ย เดี๋ยวจะต้องเก็บมากินแล้วล่ะ เอามาลวกจิ้มแจ่วเขาบอก อร่อย แต่มันไม่ไม่ค่อยเป็นหน่อนั่น ตอนเป็นหน่อไม่ได้ไปดู พอมันโต จนออกผลแล้วเนี่ย เนี่ย ออกผลแล้วค่อยไปดู เหมือนต้นขาธรรมดา ผลปุดจ้ะผลปุด ปุดนาหรือปุดขนนี่แหละเขาเรียก ลูกปุดผลปุดจ้า หนอค่ะ คล้ายๆหนอค่ะ เอาไปอร่อยแซ่บ นี่ แต่มันมันมีอีก อีกเว็บไซต์หนึ่งเขาบอกว่าผลแห้งมันเอาไปบด เอาไปบดแล้วเป็นทำเป็นสมุนไพร ห่อใส่ผ้า แล้ว ห้องที่เขาทำนวดนะนวดสปานะเขาจะเอาไปทำ หอมกลิ่นหอมมาก บางคนก็เอาใบส่วนมากก็ เอาต้นเอาลำต้นไปตากแห้งแล้วก็ห่อผ้าขาวๆผสมกับสมุนไพรหลายๆอย่าง กลิ่นกลิ่นแรงกว่ากลิ่นข่าค่ะหอม หอมมาก ต้นปุดจ้า ผลปุดผลปุด นอคาคล้ายๆนอคาอร่อย สีบานสีบานสวัสดีจ้าสีบาน สีบานแถวบ้านสีบานมีไหมเนี่ย ผลปุดเนี่ย พี่สีจ้าจากแม่นิวนะคะพี่สีพี่สีจากเอเคจ้า love love ท่านเกษตร love love จากสีบานนะคะป้าชนาทักทายน้องสี ก็แช่ให้หัวใจกอดกอดมาเอเคลองชิมผลดูครับป้าดม ตูเตสวัสดีจ้าตูเต ย่าน้องคุณ ขอบคุณย่าน้องคุณจ้า คุณคุณเสน่ห์นะคะขอบคุณมากจ้า กาซ่าย่าย่าเดี๋ยวจะชิมดูนะคงไม่เป็นไร มันจะมีรสยังไง อืมชิมเลย อืมมันเป็นกลิ่นหอม กลิ่นหอมเหมือนเวลาเราอ่าเข้าไปร้านอบ อบร้านสปาน่ะกลิ่นนั้นเลย เนี่ยกลิ่นนั้นเลยเนี่ย นี่ นี่เมล็ดมัน เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์หน่อย นายพานพาไอ้ลายมาด้วยไหมจากสีบานนะคะ โตเตสวัสดีจ้าจากแม่นิวพี่สีพี่สีจากย่าน้องคุณ โตเตสวัสดีครับจากคุณปฐมพรนะคะย่าน้องคุณก็หัวเราะกักกัก <laughs> กาซ่าขอดูเนื้อหน่อยค่ะนี่ค่ะเนื้อ นี่เนี่ยกาซ่าจะเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ป้าดมแกะให้ดู อันนี้เป็นเมล็ดมัน นี่ นี่เมล็ดมันกาซ่า สงสัยจะขยายพันธุ์โดยเมล็ดแต่เขาบอกว่าขยายพันธุ์เหมือนข่านี่ เป็นแบบนี้อันนี้เม็ดมัน กลิ่นหอมเลยกาซ่า กลิ่นเหมือนเหมือนสมุนไพรที่อยู่ในร้านอบร้านสปานกลิ่นนั้นเลย กลิ่นแบบเดียวกันเลย ชิมดูครับว่ามี มีรส อืม รสหอมมาแหละ ป้าชนาเลิฟเลิฟจากสีบานค่ะน้องม่อนน้องม่อน ขอบคุณน้องม่อนจ้า น้องกาน้องกาจากย่าน้องคุณนะคะ น้องเก๋ทักทาย น้องเก๋ทักทายคุณย่าเอเคทักทายเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปนะย่า จ้า ย่าทักทายคุณสนีจ้าน้องดาสนี สวัสดีค่ะโตเตจากน้องดานะคะ น้องนีนี่น้องนีนี่จากน้องม่อนจ้า เอเคทักทายน้องม่อนย่าน้องคุณ จ้าย่าน้องคุณตอบรับแล้วนะคะพี่พานพี่พานจากน้องม่อนนะคะ เลมอนเลมอนจากน้องเก๋ อยากกินขนมหมดหรือยังย่าจากแม่นิวนะคะ นี่ค่ะหอมมากเลย กลิ่นเหมือน ในที่เขาสปาเลยกลิ่นเดียวกัน เมล็ดมันก็เป็นเมล็ดดำๆ พี่ปฐมพร จากน้องดาค่ะ ไม่เคยทานเลยเนาะกอซ่าป้าดมก็ไม่เคยที่บ้านมีต้นแต่ไม่เคย เนี่ยเขาว่ามันอร่อย พานพรบอกว่าเอาหน่อมันไปไปแกง แกงอะไรแกงไตปลาใช่ไหม พี่ชนาจากน้องดานะคะ นี่ค่ะ แกะให้ดูแล้ว แกะ นี่เอาไปตากแห้ง ตัวตัวเปลือกเปลือกมันอ่ะตัวนี้เขาบอกเอาไปตากแห้ง แล้วก็บดเป็นสมุนไพร ใช้ในห้องสปาห้องอบได้เขาบอก บางที่ก็เอาใบเอาลำต้น ไปห่อผ้า ผลปุดค่ะผลปุดต้นปุด ชื่อเต็มก็ปุดนาหรือปุดขนจ้า หอมกลิ่นหอมหอม กลิ่นหอมมาก เนี่ย โอ้ ไม่เคยทานเลยน้องหมื่นสวัสดีค่ะจากป้าชนานะคะเศรษฐีทักทายพี่เก๋พี่เก๋ทำไมมันไม่ไหลเลยเดี๋ยวคอมเมนต์ป้าดมนี่ ไปถึงไหนแล้วมันไม่ไหลเลย เราต้องเอามือเขี่ยเขี่ยเอา พี่เสนีแค่ถามดูเดี๋ยวบล็อกเลยจากกาซา สวัสดีค่ะคุณเกษตรกร <laughs> จากเศรษฐีนะผลก็กินได้ครับ แต่ป้าดมไม่เคยกิน คุณเสน่ห์สวัสดีครับจากคุณปฐมพรนะคะ สวัสดีค่ะน้องเศรษฐีจากพรพรค่ะอุ้ยมันไปตั้งไกลแล้วเนี่ยมันไม่เด็กวิ่งเลย คอมเมนต์ป้าดมอ่ะ อืม ไปตั้งไกลแล้ว โอ้พี่พรหน่อปุดบ้านเราใช่ไหมกาซ่าถาม อืมหน่อปุดหน่อปุดเขาเรียกหน่อปุดนะคะ คุณเสน่ห์ไม่รู้ข้อความอะไรมันขึ้นแต่มันบวก ถูกถอน น้องดาจากน้องเก๋นะคะสวัสดีค่ะจำลองจำลองจำลองเนี่ยคอมเมนต์มันไม่ไหลก็เลยไม่เห็นจำลอง ขอบคุณนะคะ เอเคผลกินได้ครับจาก เอ เค คุณเสน่ห์จากน้องเก๋นะคะลองชิมดูประดมชิมแล้วค่ะ เอ เค มันหอมกลิ่นคล้ายๆไอ้กลิ่นในห้องสปาแหละ สวัสดีค่ะคุณจำลอง น้องดาว่าสีสวยแท้ค่ะ คุณเก๋สวัสดีค่ะไม่เหมือน ไม่เหมือนตะไคร้คนละกลิ่นเลยค่ะเสน่ห์คนละกลิ่นกับ มันจะร้อนร้อนออกร้อนร้อนสวัสดีค่ะ พี่จำลองจากน้องดานะคะ คุณจำลองจากจากคุณปฐมพร พี่นิวเจ้าจากน้องดา ที่ไหนพี่เสน่ห์มั่วไปเรื่อย <laughs> จากกาซาจากสีบานพ่อดมจ๋า love love ขอบคุณสีบานจ้า พี่สีจากกาซานะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สีบานจากพรพรนะคะ โอ้ยมันไปตั้งไกลแล้วเนี่ยป้าดมก็มันไม่ไหลให้เลย น้องดา love love I love you พี่สีบานจากเศรษฐีจ้าน้องกา love love จากสีบานนะคะพี่สี love love ขอบคุณมากจ้าแม่นิวพี่สีเจ้า เอเคก็ทักทายพี่สีอุ้ยมันไปตั้งไกลเลย ตัวตีจ้าเอ ตัวเอตัวตีจ้าเอมาไปล่ะไปล่ะไปล่ะสมบอตัวตี ไปไวแท้ ขอบคุณมากๆนะคะ ดูสิมันไปไกลเลยคอมเมนต์นน มันไม่วิ่งเลย ต้องขออภัยนะคะเนี่ย มันไม่วิ่งประดมใช้มือเขี่ยเอา ความอ้วนไว้ทีหลังจากย่าน้องคุณ ย่ากินเยอะ แม่นิวว่าย่ากินเยอะ เห็นใจคนไม่ได้กินบ้างย่าจากแม่นิว สวัสดีทุกคนนะคะคุณเคนพนมไพรสวัสดีค่ะเคนพนมไพร ขอบคุณนะคะ น้องพรานไปขึ้นบ้านเขาแล้ว ให้ปู่กินด้วย กินถ้วยเดียวย่าน้องคุณว่า สวัสดีค่ะพี่เคนจากน้องดานะคะ ปู่กินเยอะเดี๋ยวได้ไปหาคุณพยาบาล ขอตัวเด้อประดมขอบคุณจ้าแม่นิว แม่นิวไปตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นคอมเมนต์เนี่ย สวยจ้าย่ามาเอาไปทำกับข้าวหน่อย วันนี้ทุกคนรอบห้องจากจำลองจ้า ขอบคุณขวัญเงินขอบคุณน้องยงน้องยงบางทีน้องยงก็เข้ามา คอมเมนต์ประดมมันไม่มันไม่วิ่ง ขอบคุณน้องยงนะคะ น้องยงทักทายพี่ดาประดมได้ยี่สิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวยี่สิบห้านาทีก็ลง <laughs> สีบานหัวล้อคอมเมนต์มันไม่วิ่ง สีบาน <laughs> สวัสดีค่ะน้องยงจากลาล่านะคะจากข้าวแช่จ้า สีบานยังอยู่จ้าสีบานยังอยู่ ไว้ไว้จากลาล่านะคะแม่ท็อปแม่ท็อปจากน้องยงค่ะ น้องไอยัง I love you อยู่จากสีบาน เครื่องมันค้างเนาะป้าชนาเนี่ยมันเพิ่งวิ่งเนี่ย มันเพิ่งวิ่งลาล่า love love จากสีบานนะคะมันเพิ่งวิ่งแล้วสีบานวิ่งแล้วไปแล้วตอนนี้ ลูกปุดค่ะลูกปุด วันนี้พาชมลูกปุด น้องโยงสวัสดีจ้าจากน้องเก๋นะคะ ลูกปุดลูกปุดเดี๋ยวแกะให้ดูอีกลูกนึงค่ะแต่แกะอยู่นี่แหละไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยเครื่องออกตัวช้าจัง นี่จ้ะแกะให้ดูข้างใน สีบานนี่ให้ดูข้างใน นี่โอ้แค่แกะอยู่ในใกล้ๆก็หอมแล้วกลิ่นมันมาเลย กลิ่นมันเหมือนอ่า ใน ในห้องสปาแล้วแหละกลิ่นนี้เลยแสดงว่าเขาเอาอันนี้แหละนี่ เขาเอาสมุนไพรตัวนี้แหละไป ไปใส่ไว้ หอม กลิ่นหอมมาก คุณย่าพี่สีจากน้องเก๋จ้า เพิ่งเคยเห็นค่ะน้อน้องดาเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมคะ นี่แหละกลิ่นในห้องสปาเลยน้องดา นี่ เพราะว่าไปอ่านใน Google เขาบอกว่า อ่าห้องที่เขาทำพวกที่ทำสปานะเขาเอาอันนี้แหละไป คุณเก๋จากย่าน้องคุณนะคะ น้องเก๋น้องเก๋จากสีบาน เนี่ยป้าดมจะได้ยี่สิบห้านาทีแล้ว ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณป้าชนาขอบคุณชูสีเด ขอบคุณเอเคขอบคุณพรพรนะคะขอบคุณแม่นิโอข้าวแช่คุณเสน่ห์กาซ่า สีบานย่าน้องคุณน้องดาเศรษฐีน้องเก๋น้องยง คุณปฐมพรย่าน้องคุณโตเตนะคะแล้วก็ป้าจำลองนะคะ ใครอีกเนาะเอ่ยชื่อครบหรือเปล่าเคนพนมไพร ขอบคุณนะคะเอเคสายน้ำพานพร พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ค่ะ ลูกสวยค่ะย่า เนี่ย ลูกสวยลูกงามมากนี่ นี่ขอลา ขอสวัสดีทุกท่าน จากภาพ ลูกปุดผลปุดนะคะ อำลาน้องม่อนน้องม่อนโอ้ยเอ่ยชื่อน้องม่อนไม่ครบขอ ต้องขออภัยค่ะขอบคุณน้องม่อนมากๆนะคะ bye bye เพื่อนๆจากภาพลูกปุดผลปุดค่ะ bye bye นะคะพบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไป ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกไลค์ทุก love จ้า bye bye จ้า